จะเกิดอะไรขึ้นถ้าสุนัขของคุณสามารถบอกได้ว่าคุณป่วยเป็นมะเร็ง นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบว่าสุนัขมีความสามารถในตรวจจับกลิ่นที่น่าทึ่ง ด้วยจมูกที่มีเซลล์รับกลิ่นมากกว่ามนุษย์ถึง 50 เท่า สุนัขสามารถดมกลิ่นสารเคมีที่ร่างกายปล่อยออกมา เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับสุขภาพ การวิจัยจากมหาวิทยาลัยในสหราชอาณาจักร แสดงให้เห็นว่าสุนัขสามารถตรวจจับมะเร็งปอดได้ด้วยความแม่นยำถึง 97% นั่นเป็นเพราะเซลล์มะเร็งผลิตสารประกอบอินทรีย์ระเหยง่าย ที่สามารถตรวจพบได้ในลมหายใจหรือปัสสาวะของผู้ป่วย การฝึกสุนัขให้ตรวจจับมะเร็งนี้มีประวัติย้อนไปไกลกว่า 10 ปี และยังคงมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ลองคิดดูซิว่า ถ้าสุนัขของคุณสามารถช่วยตรวจสอบสุขภาพของคุณได้ในทุกๆวัน มันไม่ใช่แค่เพื่อนที่ซื่อสัตย์แต่ยังเป็นผู้ช่วยสุขภาพส่วนตัวอีกด้วย ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ